ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ วันนี้เรามีสไลม์สตรอเบอรี่ที่เราทำเอง คุณผู้ชมสามารถติดตามวิธีทำได้จากช่อง Idea DIY ทำเองได้ง่ายๆนะคะ ซึ่งเป็นช่องเพื่อนบ้านของเรา ในช่อง Idea DIY ทำเองได้ง่ายๆเนี่ย เขาก็จะมีไอเดียในการทำงานประดิษฐ์ต่างๆ รวมไปถึงการทดลองทำสไลม์ด้วยตัวเองนะคะ อย่างเช่นสไลม์สตรอเบอรี่อันนี้ อันนี้ก็เป็นสไลม์สตรอเบอรี่ที่เราทดลองทำด้วยตนเองนะคะ ทำตามคลิปของเขาเนี่ยแหละค่ะ ดูกันชัดๆนะคะ ในสไลม์สตรอเบอรี่สามารถ ยืดได้ดีทีเดียว แล้วก็สีสวย แล้วก็มีเม็ดสตรอเบอรี่อยู่ในสไลม์ด้วย แถมยังมีกลิ่นสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ เราคิดว่าสไลม์สตรอเบอรี่เนี่ยค่อนข้างเจ๋งเลยทีเดียว เราพอใจกับผลงานการทำสไลม์ด้วยตนเองมากๆ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบคุณสมบัติระหว่างสไลม์ที่เราทำเองกับสไลม์ที่เราซื้อมานะคะ อันนี้เป็นสไลม์ที่เราทำเอง เราจะเอาไว้ด้านขวามือนะคะ ก็คือเป็นสไลม์สตรอเบอรี่สีสวยๆอันนี้ กับอีกอันนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะวางไว้ตรงด้านซ้ายมือ อันนั้นจะเป็นสไลม์ที่เราซื้อมานะคะ สไลม์สตรอเบอรี่ของเราเนี่ยทำมาจากวัตถุดิบที่สามารถทานได้ ดังนั้นก็ไม่เป็นอันตรายค่ะส่วนสไลม์ที่เราซื้อมานี้นะคะ จะเป็นสไลม์สีชมพูสะท้อนแสง ซึ่งเขาบอกว่าเป็นสไลม์น้ำมัน ซึ่งเราไม่รู้ว่าส่วนผสมที่เขาใช้ผสมเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะลองจับให้คุณผู้ชมเห็นความยืดหยุ่นกันชัดๆ หรือว่าความหนืดของสไลม์นะคะ อันนี้เป็นสไลม์ที่เราซื้อมา ก็ ค่อนข้างหนืดทีเดียว แล้วก็ปริ้นไปปริ้นมาง่ายๆนะคะ ส่วนสไลม์ที่เราทำเองเนี่ยเหนียวมาก แล้วก็ ไม่ค่อยปริ้นนะคะ แต่ว่าคุณสมบัติของมันเดี๋ยวเวลาที่เราดึงนะคะ เดี๋ยวเราจะลองดึงสไลม์ให้คุณผู้ชมดูดึงยืดออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้สามารถยืดได้ดี อันนี้ไม่ค่อยยืดเท่าไหร่ แต่ว่า มีความเหนียว ดูนะคะ ปลิ้นไปปลิ้นมาแบบนี้ค่ะ จับแล้วก็อื้อแต่พอเวลาที่เราจับเรายืดเราก็ดึงนะคะ มันสามารถขาดง่ายค่ะ มันขาดง่ายจนเกินไป ดูสิคะ ขาดออกมาเป็นชิ้นๆเลยค่ะ ส่วนสไลม์สตรอเบอรี่ที่เราทำเองนี่นะคะ พอเวลาที่เราดึงก็สามารถดึงได้ค่ะ แล้วก็ ยืดได้เยอะทีเดียวค่ะ แล้วก็ขาดค่อนข้างยากด้วย ว้าว ภูมิใจสุดๆ ดูนะคะ อือไม่ขาดค่ะอือ ดึงเท่าไหร่ก็ไม่ขาดค่ะ ไม่ขาด เออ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 ขาดก็ได้ แต่ว่าก็คุณสมบัติในการดึงให้ขาดนี่ก็ดีกว่าสไลม์ที่เราซื้อมานะคะ สไลม์สตรอเบอรี่นี่ก็จะค่อนข้างติดมือสักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆแกะออกค่ะ ส่วนสไลม์ที่เราซื้อมานี่ลื่นมือดีค่ะ ไม่ติดมือเลย แล้วก็สีก็เป็นสีชมพูสะท้อนแสงสะใจจริงๆค่ะ ส่วนอันที่เราทำเองนี่ก็เป็นสีเหมือนแยมสตรอเบอรี่นะคะ สวยงาม เพราะว่าเราใช้วัตถุดิบในการผสมสไลม์สตรอเบอรี่เนี่ยจาก จากอาหารหรือว่าจากอุปกรณ์ที่เราสามารถทานได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะเป็นอันตรายค่ะ ก็สรุปว่าสไลม์ทั้งสองชนิดนี้นะคะ มีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน เราชอบสไลม์ทั้งสองชนิดเลย เลือกไม่ถูกว่าจะเล่นอันไหนดี ดีทั้งคู่ แต่ว่า คุณผู้ชมคิดว่าอย่างไรคะ ชอบสไลม์ชนิดไหนก็มาแชร์กันได้นะคะ เดี๋ยวเราลองจับให้คุณผู้ชมดูชัดๆกันอีกครั้ง อันนี้เป็นที่เราซื้อมาค่ะ สีเป็นสีชมพูสะท้อนแสง จับแล้วปลิ้นไปปลิ้นมา หนืดๆดีค่ะ นี่นี่ ก็เป็นสไลม์ออยล์นะคะ ส่วนอันนี้เราทำเอง เป็นสไลม์สตรอเบอรี่ เป็นสีเหมือนแยมสตรอเบอรี่ค่ะ ลองจับแล้วก็ติดมือสักเล็กน้อย แต่ว่าให้ความรู้สึกดีนะคะ แล้วก็ไม่เป็นอันตราย เพราะว่าทำจากวัตถุดิบที่สามารถทานได้ ลองจับดูเล่นทั้งสองอันค่ะ เราชอบทั้งสองอันเลย เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกดปุ่ม Subscribe หรือว่าปุ่มติดตามได้ฟรี เพื่อที่เราจะได้แจ้งข่าวคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีของเล่นใหม่ๆ และเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้มาร่วมสนุกกับเราด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก แล้วกลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ